เมื่อก่อนครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ ตอนที่อยู่ป่าแก่ใหม่ๆเห็ดเล็กทั้งคู่เป็นยาแก้ท้องผูก แล้วทีนี้ไอ้ชุมเห็ดใหญ่เนี่ยเอามาแกงได้ไหม ใครทราบบ้างคะ2 ชั่วโมง หมดแรงเลยเมื่อวาน2 ชั่วโมง วันนี้คะแนนขึ้นมาเป็น 2,600 นะคะรวมคน ก็ มาขึ้นไลฟ์ตอน2 ทุ่มอีกไม่ไหวนะคะ ก็เลย ขอตัวแม่ของรายาที่ชื่อหนูพรนะคะ ไปมีความสุขแล้วนะคะ ไปมีความสุขแล้ว เม้นชุมเห็ดอะไรสักอย่างอ่ะ ก็อร่อยดีนะ อร่อยดีเห็ดไทยก็คือต้นใหญ่ๆใช่ไหม แล้วไอ้ชุมเห็ดนาเนี่ย ไอ้ตรงอะไรอ่ะ มันมีทั้งหมด4ช่องใช่ไหมน้องยาใจ ไอ้ช่อง1 2ไอ้ช่องที่2ข้างล่างอ่ะสัญญาณจะขาดหายไปประจำเลย แบบสมมุติเราจะพิมพ์อะไรเนี่ยส่งช้ามากเลยนะคะ แต่เวลาไลฟ์สดทำไมชัดเจนมาก เนี่ยน่าจะจริงอ่ะ สัญญาณเน็ตมันไม่ดีไง วันนี้เอาสัก10 นาทีเนาะ ครูว่าครู จะถามอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลย สวัสดีนะคะกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะเห็ดไทยก็คือต้นใหญ่ๆใช่ไหม แล้วไอ้ชุมเห็ดนาเนี่ย เอาแล้วแต่ถ้าหิวก็คงลงไปดื่มนมสักแก้วนะคะ สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์รักทุกคนนะคะ รัก เพราะครูไม่กินปลานั้น ปลาสาก แกงใส่ปลาสาก ปลาทะเลแปลกๆครูจะไม่กินเลย ปลาทะเลที่แปลกๆนี่นะ พอครูทำคลิปจำปาดะใช้เสียงตัวเองพากย์ เธอรู้ไหมว่าคนติดตามครูเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเลยอ่ะรักค่ะ รักยีย่าด้วยนะคะ เรารู้จักกันมานานกี่ปีอะ31 ปีเนาะรู้จักไทยก็คือต้นใหญ่ๆใช่ไหม แล้วไอ้ชุมเห็ดนาเนี่ย พี่พาชอบออกกำลังกายมากค่ะ ตี 3 ตี 4เนี่ยพี่พาก็เริ่มเดินแล้วนะคะ กับสามี จะถามเรื่องทำคลิปทำอะไรสงสัยครูตอบให้ได้ครูจะตอบนะคะ แต่เวลาครูเป็นคนลงแต่ใส่ชื่อยีย่าเวลาจะทำตอนเบิกเงินในบัญชีใช่ไหมจะได้เป็นชื่อของยีย่าเพราะว่าอาทาอายุยังไม่ถึงแล้วก็ มาขึ้นไลฟ์ตอน2 ทุ่มอีกไม่ไหวนะคะ ก็เลย ขอตัวแม่ของรายาที่ชื่อหนูพรนะคะ ครูไม่เคยกินเลยนะวันนี้แฟนเดี๋ยว วันนี้สามีแกงนะครูก็ไม่กินนะ คะวันนี้สามีแกงส้ม ใบชุมเห็ดให้กินค่ะ แล้วก็เขาก็อธิบายเป็นใบกลมๆอ่ะได้ดูคลิปคุณไหมคะเลี้ยงไก่ไข่ออกกำลังกายเหมือนกับน้องยาใจเลยเนี่ย เป็นมิตรกันได้เลยนะคะพี่พากับน้องยาใจเนี่ย แต่ถ้าเราไปออกข้างนอกนะเราจะได้คลิปดีๆนะอย่างเช่นคลิปที่ น้องเดช สามารถพูดคุยกับพี่ยาใจได้เลยนะคะ เนี่ยโรงเรียนมันจะแยกกันค่ะโรงเรียนหญิงโรงเรียนชายไม่เหมือนสมัยนี้นะ บอกปู่ว่าปู่หนูอยากจะเปลี่ยนชื่อจังเลย ปู่ไม่ เพื่อคะแนน จะได้แกงผัดหมึกกับแกงปลาแหยงโอยา อิจฉาบ้านไปยังหาทางกลับไม่เจอเลยสามีเดี๋ยวครูขอขยับขาหน่อย สามีหาทางกลับบ้านไม่เจอเลยค่ะยียะ ครูแพมเลยค่ะ ภาษาอังกฤษถามครูแพม <laughs> ครูแพมไปสบายแล้วครูแพมนะคะ ครูแพมไปเป็น ตอนนี้ครูมาไลฟ์เอาเวลาค่ะแวะมาให้กำลังใจค่ะสวัสดีขอบใจมากนะคะครูอ่านชื่อผิดไหม รักค่ะรักยีย่าด้วยนะคะ เรารู้จักกันมานานกี่ปีอะ31 ปีเนาะรู้จักอยู่ตลาดก็กิน <laughs> ไม่มีเวลากินข้าวเย็นแต่กินอย่างอื่นมาอิ่มแล้วใช่ป่ะยีย่า <laughs> ไม่มีเวลากินข้าวเย็นแต่กิน แต่สามีบอกว่าใบชุมเห็ดเนี้ยมาจากในนา แกเรียกว่าใบถนานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าได้เจ็บป่วยอย่ามีโรคมีภัยไข้เจ็บนะคะ เข้ามาเบียดมีวินัยในการนอนค่ะ2 ทุ่มเขาจะนอนแล้วค่ะเขาจะไม่คุยกับใครแล้วค่ะ2 ทุ่มนี่นอน ตี 4ทำถึงระดับไหนคะ เข้าถึงไหนแล้วคะ สมาชิก เพื่อน 5,000 หรือยังครับ ที่โรงเรียนในเมืองอ่ะเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้น น้องยาใจไม่ต้องสงสัยเลยว่าป่าแก่นะคะ ทำไมนักฟุตบอลทุกคน จะเล่าให้ฟังว่าครูเนี่ย ครูว่าครูแพมไปสบายแล้ว <laughs> ไปสบายหมายถึงว่ามีคนที่โรงเรียนในเมืองอ่ะเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้น น้องยาใจไม่ต้องสงสัยเลยว่าป่าแก่นะคะ ทำไมนักฟุตบอลครูจะไม่กินเลยนะคะปลาที่กินก็คือปลาทู ปลา อะไรกัน ถึงระดับไหนแล้วคะมาเป็นพี่เลี้ยงให้ครูด้วยก็ได้นะครูก็เพิ่งทำค่ะเนี่ยครูพยายามมาไลฟ์สดวันละ2 ชั่วโมงนะคะว่างๆอยู่นะคะนักเรียนของครูอยากอ่านหนังสือให้ครูฟังนะคะเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ครูทดสอบอินเทอร์เน็ตค่ะกินข้าวเสร็จหรือยัง เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้น้องไม่ไปโรงเรียนนะคะวันนี้หน้าดำเลย สอนนะ ครูจบเอกภาษาอังกฤษตอนนั้นแล้วก็ โทภาษาไทย เผื่อน้อง ยาใจอ่ะมีงานอื่นต้องทำเพราะวันนี้เห็นเหนื่อยมันทั้งวันแล้วนะคะจริงๆอ่ะครูก็ไม่นะพอครูทำคลิปจำปาดะใช้เสียงตัวเองพากย์ เธอรู้ไหมว่าคนติดตามครูเพิ่มขึ้น เป็นร้อยเลยอ่ะมีบอกว่ามันจะมียอดปีละ1 ครั้ง คือในช่วงฤดูนี้ สวัสดีค่ะฟารินชวนน้องมาเข้ากล้องหน่อยรู้จักใช่ไหมคะ การทำคลิปรีวตอนนี้ครูก็ผ่านมา4 ระดับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปไล่หาว่าครูติดเหลืองตรงไหน พี่พาชอบออกกำลังกายมากค่ะตี 3ตี 4เนี่ยพี่พาก็เริ่มเดินแล้วนะคะ กับสามี มีอยู่นิดเดียวเองค่ะ ยีย่าลองทำสิ ครูเห็นของอาทา คนเต็มเลยให้อาทานั่นแหละเป็นโรงแม่ว่า รู้ไหมว่าทำไมปู่ถึงไม่ยอมเปลี่ยนให้เพราะว่าชื่อเฉลาเนี่ยเป็นชื่อที่แกตั้งให้ดูคลิกไปที่เพื่อนคนที่คอมเมนต์ครูมาค่ะกลับไปคอมเมนต์เขาตอบครูก็เลยช้านะคะ ครูก็เลยตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่คิดจะไลฟ์หรอก แต่จะลองสัญญาณเน็ตเผื่อลูกศิษย์อะไรเข้ามา สวัสดีน้องหญิงเป็นยังไงบ้างลูกไปแข่งใช่ไหม สวัสดีค่ะวันวิสาถ้าเราไม่ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนอะ ปฏิสัมพันธ์เราก็ลดน้อยลงของครูจากเท่าไหร่อ่ะ100 กว่า 140มีวินัยในการนอนค่ะ2 ทุ่มเขาจะนอนแล้วค่ะเขาจะไม่คุยกับใครแล้วค่ะ2 ทุ่มนี่นอน ตี 4อ๋อยอดชุมเห็ดชุมเห็ดมี2 ชนิด สวัสดีค่ะฟารินเดี๋ยวเพิ่งนะชุมเห็ดมี2 ชนิดชุมเห็ดใหญ่กับชุมแขยงเป็นคำที่มีอักษรนำขอนำยอขยงนะคะปลาขยง ปลาหมึกเป็นคำชนิดไหนหมึกเท่าไหร่อ่ะ ยังไม่ถึง18ก็แน่ลงวัวชนนั่นแหละที่กูเห็นเขาไม่กินข้าวโอ้ เยี่ยมมากเยี่ยมมากถึงว่าใครคะมีใบชุมเห็ดหรือว่ามีเด็ก อัตฮาเหรอให้อัตฮาอ่านให้ครูฟังก็ได้นะหน่อย ไอใบชุมเห็ดน่ะ ใบชุมเห็ดอ่ะใช่ใบชุมเห็ดที่นั้นไหมที่กินแล้วทำให้ระบายท้องไหมเพราะครูไม่กินปลานั้น ปลาสาก แกงใส่ปลาสากปลาทะเลแปลกๆครูจะไม่กินเลย ปลาทะเลที่แปลกๆที่เขาเอามายำกับมะม่วงอ่ะยีย่าที่เขามายำกับมะม่วงอ่ะปลาอะไรอ่ะ ยอดอ่อนอ่อนแกงได้ออกนะเหนื่อยวันนี้ครูก็เหนื่อยมากเลย นะคะไม่เป็นไรนะคะเกรงใจค่ะ น้องหญิงอาจจะอยู่เป็นเพื่อนดูครูสัก ที่เขาเอามายำกับมะม่วงอ่ะยีย่าที่เขามายำกับมะม่วงอ่ะปลาอะไรอ่ะ ยอดอ่อนอ่อนแกงได้ แต่ถ้าเราไปออกข้างนอกนะเราจะได้คลิปดีๆนะอย่างเช่นคลิปที่ จริงๆไม่ต้องเกรงใจครูเลยนะคะเพราะว่า ต่างคนต่างก็ไปไลฟ์กันแล้วแหละตอนนี้แล้วของ ไม่รู้ทีมของจังหวัดไหนแล้วแหละแล้วเขาก็มาตั้ง นะคะ เป็นสโมสร ไปเป็นนักฟุตบอลแล้วก็มีสโมสรที่ป่าแก่นะขนาด ลงหมู่บ้านอยู่ใครเข้ามาให้กำลังใจคุณแล้วนะคะเนี่ย นะคะวันนี้ก็ มาพูดถึงปัญหานะคะที่ครู